เฮ้ยทำไมหาไม่เจอนะ มันหายไปไหนเนี่ยอุ้ย หาตั้งนานแล้วทำไมหาไม่เจออีกเนี่ย เฮ้ย ลาลาลาเดี๋ยวไปเอาตังค์ดีกว่าว่าจะไปตลาด เอ๊ะ แมรี่จะหาอะไรอยู่นะ เออเออเออสวัสดีเลนลันจวน พอดีฉันหาเสื้อในของฉันนะมันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยเวลาของหายเนี่ย ฉันเช็คดีๆแล้วนะ เฮ้ยน่าเบื่อ เฮ้ยแล้วมันจะหายไปไหนนะเสื้อของฉันเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว นั่น มิซิโกะนี่ แล้วนางมาทำอะไรห้องฉันเนี่ย ว้าวรอบที่แล้วก็เอาเสื้อในของแมรี่ไป สวยๆเดี๋ยววันนี้จะมาเอาอีกวันนี้มีตัวอะไรสวยๆบ้างนะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนคนกัน โอ้โห เสื้อใน โอ้โหลายทะเลสวยมากฉันอยากได้อ่ะเอ๊ะ แมรี่ นี่หล่อนเข้ามาทำอะไรห้องฉันยะนี่มันห้องฉัน เฮ้อเฮ้อชิบหายแล้วกู